ยังมาอีก
เจ๊
ไม่ไหมยังเข้ามา
ศาสตร์กันหน่อยดีนี่โอ้ยเราไปศาสนามาปูไป
โอ้ยพ่อละ
ศาสนาที่ใส่บ่ได้เอามา
ไป มาเลยกูห้องเบิร์ดรถติดในรถ
ไม่เอาเมี่ยนเดียวเลย
ไอ้เหี้ย อีกอันนึงใส่วะ
ขอไปคนไหนครับ
ไก่อันตรายนะไก่ซุ่มนี่
แม่ไปกินข้าว
แงกที่ได้อีกวะนี่
แม่พวกกินกินแล้วมีกินเอาขึ้นเขาไป
ครับกินข้าว
เอามาลงกลางเขา
เพื่อจะได้
ผู้เดียวแพงกินเขาไป
เพื่อจะกินลาบ
กูพ่อหรือกูพ่อหรือ
ไก่ สามเมนูหรอก
พอแล้ว
เจ้าเหรอ
อืม
ผมว่าเอาอีกวัน
จักหน่อย
พอแล้วต่อไป
ถ้าบนยังติดของนะ
มามา
ว้าว
พ่อได้จอย
ว่าละ บัว
อ๋อไอ้จ้อยมากเลย
เอาเนี่ย
ไหว มีความเพื่อเคลื่อน
เลยไปสี
สนุกเด้บอก
เอานั่น
ผ้าเลย
อ้วน
เอาบอ
ไป
เขาว่านั่นเห็นบ่เห็นบ่บอกอ่ะ
เอานั่นเอาบอครับ เอาอุ้ยโอ้ยยาจะตีหันนี่
เปล่าเว้ยมึง
เนี่ยเราเกิดมาไหมเอามานี่
เอามาอ้วน
ผมหน่อยเอาอีกวันนี่เมื่อนางขางแม่ก็มันจุ่ม
พริกหน่วยมากพริกหน่วยมาก
เอามาจุ่มบ่
ไว้ทั้งขาง ไว้ขาง
เอาไปเหงือกจุ่มบ่
เกลือเขาไปเสียวะบอกถวายเห็นต้นบอกเกลืออยู่
นี่เสีย
ปุ่นแม่
ได้โพดจนแห้งจริง
พอเลยเด้
เข้ามาเข้ามา
เอาแล้วมั้งครับ
บวกนี่
คิดของวันอย่าบังคับอย่าบังคับเอาไปกินอะไรก็กินกิน
ปวงอยาว่าเราบ่เมาละ
เอาไปวัด
อะไรก็ไว้
เอา
แต่ช่วยเขาบ่มีสิ
ช่วงนี้วะ
อืมมันร่งหันละ
ช่วงมองกลาง
เนี่ย
นี่เลยที่เขา
เข้า
นี่ที่ของ
ที่เขาลุ่งกินได้
ว้า
หน้าแดงจึงคือเหรอ
ที่เขาว่ามา
นี่
สวงอ่ะ
นี่วะ ว่าตาแดดซื้อทางนี้
ขอไป
เจ๊ตัวไปเสียหรอยังไปเสียหรอ
นี่แล้ว
เอามาพระมาน้ำเลยดู
เจ้า
ว่านบอกแม่สรุปคือยังงไปทางวัน จะหาอันบักฮะ
บอกฮะเออ แม่บอกว่า
พักใส่ หมาพักใส่
โอ้ยยอดสูงเอาเยอะยอดสูง
อืม
นี่เด้
บอกว่าวะ
มาประกอบ
ยอดกดงามขึ้น
อืมยังเจียว พักคุณเลือด
กล้วยกระต่ายพักสูง ยอดสูง เกินเขากันนมลม
บักกระโดนบักกระโดนบักกระโดนหน่วยกับ
โอ้ยเนาะ
อืม
ยับอีกกี่บาท
เดี๋ยวนะอันก็มาอยู่ที่ตรงนี้
ข้างข้างเขาตุ้ย อืมมันนั่งปากมาผมด้วย
ตายกินถูกไก่มัน
เอา มันคือบัวปากเขาสวย
บ่ขาวเนี่ยข้างไก่ขายคือ
นั่นเถอะบอก อ้าวแม่นอยู่ตัวเนาะ
ข้างไก่ขาเลย
นี่ไปบอก
คือว่าพอดีข้ารู้สวยเลยทันที
โอ้เนาะ
ตามเลยบอกเกอร์
โอ้น้อยๆก็เอา
ลำทีลาก็ยังไง
มันก็แบบแน่เออ
จานดันมา
พอหล่อมูเงินยับ
เออ
แสดงมวนเดียวจบเลยเด้
โอ้ยมวยโม่ซ่าเดี๋ยวมันก็ไปเลย
อยากจิ้มมันยังไม่อยากจิ้มนี่เลย
นี่น้ำบ่ลวกหันบ่มีเอาน้ำเท่ไปน้ำเท่สะอาดเท่ไป
เดี๋ยวหลังใส่นี่มันจาง
น้อยกูเบิ้งมึงเหรอ
อันนี้แห้งได้เรื่องปรุง ว่าหันนี่บอกหอย
อืม
บอกหอยเป็นอีกว่าหน่วยหน่อยบอกเบิดหัวเลยเนาะ ดันแก้มือเกือบบ่ทันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันใส่เหรอ
มันมาหัวปังมาหัวสึ่ง
มันค่อยเอากัน
ปวดมาก
ได้
เดี๋ยวนี้มันกินปลาสวายสูบเกี่ยว
เนี่ยอยู่ว่าปันทั้ง
ที่ขวางว่ามันเสียเรื่องเลยเนาะ
ใกล้บ่ บ่ใกล้เดี๋ยวได้หนังมันเข้า
หนังมันนะ ข้าวหนังมันสวย
ก็กินหนังมันนะ
ลองหนังเลยเสียวรุ่นก็ได้
สไลด์หนังมัน
ลองเบิ่ง
เอาหมอไป
เพราะว่าจะไปอยู่ไหนคิดว่าบ่คุย ที่แต่ผู้เดียวได้ละหาหมูกิน อาจารย์อาจารย์วัดเนาะ แห้งแห้งเดียวอาจารย์ ปฏิหารเดียว
บนไปใช้ดอกบาทนี่
จังไป
เขาก็ตีเงี้ยรู้กันว่าปั่น
ไอ ซี่ไอซี่ล่าว่าจังไป
เดี๋ยวเลย
โอ้ย
แต่ยังสมมติมีเวลาไป
ยังที่บ่ได้ไปครับ
เรื่องด้วยไป
เอาเมียอยู่อันนี้
เดี๋ยวทำส่งไปเห็นงานก็ใส่สูทพนักงานหอยเครื่องเลย
สวง
ไปต่ออูเลย
ก็โอ้กันเลย
กระสวงกระเปิดสวงร้านแห่งเรียบร้อยเลยเดี๋ยว
เปิดสองร้านบ่สองฟังบ่
เฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวหนาเงิน
พวงกูว่าร้านสองขายดีกว่าร้านเนี่ย
ควบคือปุ๊บไปจังชนะ
มันเดี๋ยวว่าร้านเนี่ย
เออ
งาน
มันไปกว่าท่านในร้านเนี่ย
มันลงควายเราขึ้นตีเกียนขึ้นน่วนนะแต่มันมีกล้องทางเร็วกว่านั้น
ซึ่งมันมาเห็นพญาเหลืองกวนน่ะจังหวะผมนะ พี่เดียวด้านสวงอยู่แบบนี้
นี่ว่าแต่มันมีกล้องทางเร็วเดี๋ยวอยู่ครับ
เลยเลย
จะมีจะมีกล้องมาข้างมายืนหันอยู่ เจอแล้วมันห้วนหลับปึ๊บเออพูดนะปั๊บ
ไก่หยาบมันเนาะ
เอาหัวตาของผมนะ
ตากแล้ว
จักเออนะ
เอาว่าตักหน่อย
จักมาหาไปผู้จัก
จับตอนไหน
จับตอนเดี๋ยววงห่าม
เอาก็คือเอาไปแล้วมึง
ว่าหันมันหลายอยู่
ตากอยู่ไหม
มาจะเลย
เอาไปให้เห็นแต่ถือหมวกขึ้นมาเนาะ
ตั้งอยู่ว่าจำหรือไม่จะซ้อนสี่ซ้อน
สีลุ่มสว่างเนาะ
ปีหนึ่งวานบ่
ข้างโค้งนี่
ทางโค้งข้ามมา
บ่มีจำเลยดิทางนี่เบิ่งยาซ้อนซักไปซักมัน มาหมด
มันเหลี่ยอยู่พอปันทั้งนั้นน่ะ
ใส่อึ้งว่าต้มแล้ว
เคลื่อนอยู่ทางไหนคุณทางเปลี่ยนบ่
แม่นทั้งมันเหลี่ย
มันขึ้นไปเบิดเลยเขื่อนนี่ดิ สายนี่แหละแม่นไปเบิด
น้องหมูซุ่มเนี่ยจักอยู่แก่เห็น
นั่นนะมันเหลี่ยนั่นละ
กายคือเขากายมองเขาหยอกขึ้นมาอย่างนี้มั้ง
จะกลายขึ้นไปอีกเนาะ
ตายไปอีกบ่พอดีสุดบ้านน่ะ
กลายเทศบาลเขาอีก
ตรง
พอดีสุดบ้านบอกเขาเขาเขาเรียกกลางบ้านมันบอก
จำไว้เว้ย
อืม
เจ้ากูจำเจ้ากูจู่ก็จำไว้วะ
จำไว้
ขึ้นไปหันอีกจังหน่อยก็เลี้ยวขวาเอากับแมนเลยก็เข้าไปซ้ำสูสีเอาเข้ามา
โรงเรียนน้องบัวซุ่มเดียวป้าเปิ้นเนี่ย
สองโลสามโลนะ หอนต้องหมด
เข้าไปเอา
สูสีเขาเข้ามา
มองไปซื้อเบ็ดตั้งตั้งก่อน เพื่อไป แห้งดุนแห้งแคบก็
เลือกวางเบ็ดเนาะ จะได้ดึงเบ็ดบ่
เอามาบอกคุณไว้มั้ย
ไปจิตไปจิตก็ไอ้สันยังเอาเบ็ดซับกันไปเนาะกินเต้าผมกันหารเหงื่อถังเดียวกัน จนเหงือดน้ำมือ
ไม่ห้าเดี๋ยวสองเที่ย
แบกเหงื่อกับเหงื่อถังเดียวกันเบ็ดกลับไปแล้วกันอ่ะ
ลากไปเบิดตุหลังเลยเนาะว่ามันนั่น
พวกกินว่าไง
คนวันจันกินเนาะ เรียนไปบัตร
แต่ว่าตัวห้าม
ขาดเบิดตุหลังเลยเนาะ
เบ็ดจนรุดมือ ลากปืนเงิน
โคกแรกมันแซ่บ
อืมเลยใส่ตำหมกหุ่งพวกสองมันสิเป็นหูบรวยพวกสองต้องตำเพชรกว่าเก่าต้มกว่าเก่า เรามันก็จะสิแสบคือโคกที่แหลกคือเสื้อคู่โรด
จำเอาด้วยบาทที่
กูบนตาเดียวกูกับหูจักคือพยาวัน
คือเก่า นอนมันอิ่มมันเลยบ่แซ่บ
อืม
ต้องอีหยังแน่
มันร่องกูอิ่มมึงเลยแซ่บคือเก่า
เพราะว่าที่แรกเนี่ยบ่ต้อง
มันหิว
ตำให้นักๆเลย
ว่าจะหิวเหรอ
ไปหลายเลย นี่สว่าทาง
นี่สวยม่วน
หลายสุด
นี่สวยม่วนเบิดเลย
แต่คาดว่า
ตุ้ยตุ้ยไปมีไม่พอ
กินเบิดได้แล้วนั่นว่าแต่กระจุกไว้เลยนั่นมันค่อยว่าบ่กินข้าว
ตุ้ย
อืมน้องเมื่อคุณยังบูตัว
ตุ้ย
ปิ้งตัวเนาะหมูแดงเนาะ
อืม
พ่อจะใส่พ่อจะใส่
เพิ่งเพิ่ง
พ่อจะใส่
เกลือหัวเลย
ต้มยำกับแซ่บ
เนี่ย ต้มยำเพิ่ง
เฮ็ดเลยแนวไรสิเสียมือยัง
เขาว่าไม่อำก้อยกับแซ่บ
เอามันหมดสุยางเลย ก็ยังเดีย
เคาะลูกมันหวัง
เขาก็ต้มเขาก็ลวกมันบ่ขี้เพิ่งมันสิเปื่อยแล้วมันสิเหลือแตลาดคือไข่หมดแดง
บ่หนึ่งเอาคือตัวบ่
หนึ่งเอาก็ได้
จัดด้วยฉันมื้อแรง
เพิ่งขี้เพิ่งอันนั้นเหลือมันสิเปื่อยออกไปเลยมันเหลือแตะลูกมันเลย
น้ำกล่องมันก็ขยับ
ลองเลยมื้อแรก
มันมันนั่งเลย
ก็มีเคสมื่นขึ้นหึ่นหึ่นผมเลย
โอ้ ยทายตลอดตัว
เนี่ย
ถ้าแตกเข้าก็ทาย มือตุกยิ้มซะแล้วนั่นเขียวแยกแทกตอนนี้
นอนอยากเอานอนติ่งไว้อย่าง
ไปอีกอ่ะ
จับภาพเลย
ก็แต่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 
นี่ล่ะ กินได้ยังไง
ไม่เกี่ยวซี่ไปจังได
นี่ออกยูทูบบาทขึ้นเนี่ย
ว่ามึงเนี่ย นี่ยังไง
เพื่อได้ลูกของ
ป้าตัวพัดหอดพักบุ้งของเราหมดแรง
สะดวกแบบนี้นะ
ก็คือได้เงินดีๆอยู่
เอาบ่เดียวเดินมานั่นดิ
เขาก็ได้อยู่
จัก เป็นแสน
ทำนี่อย่างโฆษณาประมาณ
เกยอย่าบังนะ
ก็มีโฆษณาก็ได้เงินเลย
แต่เป็นได้เลย
ต้องมียอดวิวก่อน
คนติดตามพันคนเป็นตะหอดบอกวงว่ะ
เกยอย่าบังนะ
เห็นว่าเบิ่งของเพิ่นแล้วก็ได้ เปิดไม่พ่อหูว่าของไอ้มหากับกดไลค์เพิ่นเนี่ยแต่เนี่ยกดจะเกลือว่ะ
บ่เคยกด
กดติดตามไหม
นะกดแต่นะกดแต่ท็อปแท็บผมบ่ให้ นะกดแต่ท็อปแท็บผมบ่ให้โชว์เลย
ครับตะกี้ Channel ครับ ไอ้ก้อย ตัวครับ
ก้อยลูกเพิงครับ ลูกเพิงครับ ตัวอ้อนเพิงตัวอ้อนเพิง
ต้นเพิ่งครับ
แม่นครับ
มีตัวบ่ครับ
ย้ำย้ำย้ำมากยิงแจงไอ้
กล้องใจมันกี่ไรครับ
เอ้ย
นะครับ
โอ้ย้ำมาอีกพี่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 
ครับ
ครับ
ก้อยลูกเพิงครับ
ไปเบิ่งอีกเมนูหนึ่งเด้อครับ
อันนี้เมนูหยังครับ
อันนี้อันย่างโต๊ะออนเผิงครับ ตัวของเผิงนะครับ
คือจะเสียบ่ส่วนเด้อ
ยังไงครับ
มันตั้งคามองเลยวะ กล่องมัน
เป็นไงครับ น้องครับชิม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 ครับ ชิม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 
อืมก็เปิดเลยเนาะ
อืมเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
จิ้ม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 ยังไงโอ้โอ้โอ้
เสียบ่ครับ ลวกลิ้น
บ่มีหยังเลยครับลวกลิ้น
ครับก้อย
เพราะว่า
ลูกเพิง
สีถึงอยู่หรอกไหลออกโค้ว่ะ
นี่เป็นย่างลูกเพิงครับ
แซ่บบ่ครับ
โอ้แมวมันเป็นลูกมันเป็นแต่เสียบดีเลย
น้ำหวานครับน้ำหวานน้ำหวานได้หรอวะน้ำน้ำหวาน
อ๋อ
ได้แล้วครับน้ำหวานก็ได้
พอกันอยู่ผ้าเขาไงครับ พอกันอยู่ผ้าไงบัน ตัวกำลังสิสุกพูนพูนพูนตัวเข้าไปเข้าไป
สต็อปไปฟังก็ได้
หวานหวาน
จะไปหาตัวสต็อป
เฮ้ย
เพราะว่าซอสดีบ่
ตัวตัวตัวเห็นนะครับตัว
ขาวตูนปูนเดี๋ยวว่าแห้งดีสว่างดีครับ
เมนูตัวเฮ็ดยัง เกียงบ่ ครับอันนี้เป็น หมูตัวครับ ได้ตัวอย่างครับมื้อนี้ ซึ่ง ลูกเพิงซึ่ง หมูตัว นะครับทีมงานครับมื้อ
ไอ้จอยมาแบ่งไปพักกุ้งเลยจอย
จะเศร้าหอดคำครับ ครับคุณมา ครับ น้ำพึ่ง มาหอด ได้แม่งอีกครับหน้าไปไต่มาตา ได้เบิดสูเมนูสูอย่างครับมื้อนี้ทีมงาน
เอาผู้ใดลากบกม่วงดวงเพิ่นนี่
มะม่วงหลวงก็มีว่าโอ้ยมีตัวอย่าง
บักม่วงดวงครับ
ของข้าวยันของสุ่มของหวาน เอาละครับ
สักครู่ครับเดี๋ยวจัดลงผ้าไงครับ
ไปสองโขกอยากเต็มโป่งอยู่แม่
อุ้ยหอยผักบุ้ง โอ้เหี้ยบัวเอาเว้ย
เจ้าของไปหาซื้อมาสิวะ
ครับ เมนูหมดครับ
ตรงเต็งตรงเต็งเนาะ
กล้วย ลูกเผืองครับ
นี่ไปตัวเขาเจ้าอยู่นี่หว่ากล้วยลูกผึ่งนี่สิ อูตัว
หมูตัว
เออนิดหน่อยมาไหม ตำเจ้า
ตำแก้วตำแก้ว
เอาตักเราบ่
ตำแก้วพอหมด ตำแก้ว
กล้าพูดนะ ว่าพวกพ่อจ้าง
ตัว เจ๊หรอก ของมา
ครับ
ปิ้ง
มือมือ
มือมัน
เขาเอิ้นเนี่ยว่า
มือบ่หวาน
เพิ่นนั่นผู้อันผู้เพิ่นเอาไหมครับ ก็ศึกษาจาก YouTube ของเฮานั่นแหละครับ
เบิ่งใน YouTube ด้วยครับ
ครับ
อยากเป็น
วิธีเอา เอาเผืองเอาตัว
มามามา
แต่ว่าที่สำคัญเฮาก็เสียบเฮาแหละครับ
นี่ครับ แม่เลี้ยงมันครับ เฮ้ยเอาฟังออกมาได้นั่นผ้าแตกเลยได้นั่น
เออ
ที่เด็ดครับ
นี่ครับ แม่มันครับมัน
ที่เด็ดเลยได้นั่น
ปล่อยปล่อยใส่ผ้าเขานี่ว่ะ
แตก
เกินว่าได้กินฮอดเขา
อย่าปล่อยออกมาได้นั่น
พ่อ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 
กินทันกิน
มาเด้อครับพี่น้องครับ
มามามา
กินข้าวแรงน้ำกันครับ
เอาผ้าคอพี่สิเขา เอาผ้าไปเลย
หามาเพื่อเพื่อกินแรงครับบ่บ่ได้หาขายครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
จากคือฟัง
บ่ได้หาคงหาขายหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวครับ
ซุ่มซุ่มเอาไปตี
มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ
ปิ้งกวนเด้อกวนสิแบ่งกัน
นี่ว่ามันมากินบ่
เนี่ยนี่ว่ามันมากินได้สั่นโอ้ยมันเหลืออยู่ดอก
สอนออกมา
มันกินก็ได้เขาว่า ให้ก็อิ่มไก่สิบ่ทุกคนดอก
เอามาเลย ไหวไหม นี่ มันหลายผลเนาะ
มันทั้งมันทั้งปี
หาที่ตามตอนต่อไปครับ
เดี๋ยวรุ่นยาวมาเลยผึ่งมันมันมันสิแพ้ตัว
มันหลายบ่
กลับไปเอาอีกรอบเลยสิ
ลูกลูกมันหลายบ่
ถ้าผึ่งกลับไปเอาอีกรอบเลย ผึ่งกับแพ้ตัวครับ
บักม่วงผู้ละหน่วยได้อยู่นี่
เอาบักม่วงกับแบงอีก อุ้ยเนาะ
อ่านขาของมันบน
ปล่อยก่อนครับว่า ผ่านผ่านผ่านต้มยำด้วยอีกแม่งนึงเขาบอก อืมต้มยำ
ต้มยำ ต้มยำลูกเพิงบ่
อืมก็ลวกออกยังเหือ
ลวก
ลวกแล้วเขาเขาเอามาต้มไหม
เพิ่งบ่
อืม เขาว่า
เออกินตั้งแต่ไข่มดแดงเนี่ย
มันก็สิแซ่บไปอย่างนึงเนาะ
เอาไอ้สดเลือดไข่มดแดงเนี่ย
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บล่ะ
เสีย เออเออปรุงน้ำเข้าไป
บ่มันก็บ่คือกันกับอัน ต้ม แกงส้มแกงหยังนี่บ่ ก็สิแซ่บไปอีกอย่างหนึงน่ะวะ
ผู้ลางคนเพิ่นแกงใส่เนาะน้องไม่สมครับต่อแต่ว่านั่งอูอูแล้วครับนี่
อูนี่ครับ
บอกปงพวก
มันคือว่าสัตว์
โอ้ยครับ
นี่สั่ง
ยังซ้อนใส่นอไม่สมเสียตัวสั่นเพิ่นว่า
เสียตัว
เสียไทยน่ะ
ชิมเลยเอาเลย กลางวักกลางตีนครับเดี๋ยวผม
เอาเจ้าของ Channel บ่กินบ่ครับ แต่บ่กินก็ไปอยู่ไกลๆ
โอ้ยเดี๋ยวเช้ากินอยู่ครับ ครับครับจำอยู่ครับ
ผมขายอย่างสามบาท